Stay out of my town, deadbeat.
สวัสดีครับดูกันเกม Teamfight Tactics นะฮะ Encounter วันนี้จะเป็นเซตครับได้ Artifact Anvil แล้วออกมาเป็น Augment พลังต่อสู้ฮะสำหรับทางซ้ายดีครับ เป็น Healing Orb ก็น่าสนใจอยู่ ตัวแทงจะได้ยืนได้นานนะเวลาตัวด้านหลังฆ่าศัตรูได้นะครับ ส่วนทางขวา Crown Guard ก็ได้ทรงพลังขึ้นครับแปดสิบห้าเปอร์กับโล่เพิ่มเวลาอยู่ได้นานขึ้นอีกห้าวินะครับผมข้ามไปมา Healing Orb แล้วกันได้เงินด้วยสามทองครับ วันนี้ว่าจะเล่นเป็น Anima Squad ฮะตอนนี้สี่ตัวเรียบร้อยแล้ว จะมีแมวครับที่สายเวทเนี่ยแล้วก็สี่บาทเป็นซาย่าที่มาแบกนะครับก็มี Gold Collector ฮะเอามาปั๊มเงินต้นเกมก็ได้ครับ Sniper ก็ได้ damage ดีฮะโมกุเมลของแทงก็มาปั๊มตังได้เหมือนกันนะครับโอ้อะไรดีตอนนี้ลังเลไม่โกก็โมกุเมล โมกุเมลดีกว่านะครับได้ของแท้งมาเล่นต้นเกมกับเดี๋ยวผมหาเสื้ออีกตัวหนึ่งฮะทำเป็นกากอย stack เข้าไป แล้วตรงนี้ฮะเจอกับ Golden Orc นี่ครับส่วน Anima Squad ฮะผมเลือกมาเป็นทางเวทนะฮะสำหรับขั้นแรกก็จะยิงเนี่ยฮะเป็นดอกดอกเวทเวทยิงไปทำ damage เพิ่มเติมนะครับจะมีเวทกับกายภาพกายภาพจะเป็นกงจักรนะฮะลองใช้ดูละก็ดีกันคนละแบบนะ มีวายครับขึ้นมาเป็นสองดาวเปิด Vanguard ได้อยู่ขั้นหนึ่ง เคลียร์ตัวดีกว่าไปเวลห้าได้เลยนะฮะมันก็แปดทองพอดีนะฮะก็ไม่มีเงินเก็บอ่ะ Anima Squad ฮะมีแปดนะฮะแปดตัวหาตราสองตราจะได้สิบ บ้านนี้เป็นบาชั่นฮะแนวหน้าฮะ item ก็ของแท้งมาเหมือนกันนะครับสำหรับ item ของ Artifact Anvil ก็จะส่งโล่ให้เรื่อยๆเนี่ยข้างหลังก็จะเป็นเทคชี่ฮะเป็นทางเวทเนาะจุดบินเขายิงมาครับโดนกันทั้งแถวเลยต่อกันยากนิดนึงฮะ item ยังไม่ใส่ครับส่วนอีเลยฮะมีพลังในการฮิวตัวเองได้ครับ skill เลยยื้อได้ค่อนข้างนานเลยก็ปั๊มตังได้ครับอย่างในตอนนี้ก็ได้มาหนึ่งทองเรียบร้อยฮะอ่ะโอเคชนะไป ออกบอลครับขึ้นมาเป็นสองดาวอะขึ้นมาก่อนเอามาใช้ไปก่อน บ้านนี้สี่ตีมอนเนี่ยหัวติดไฟมากันเพียบเลยแต่ยังหนึ่งดาวนะฮะเรามีสองดาวสองตัวได้วายลงไปกับฮอกบอลลงไปนะครับแม้ว่าจะไม่ตรงสายเท่าไหร่แต่ก็ใช้ไปก่อนและก็เหมือนว่าจะพอไหวนะฮะเลยช่วยแทงได้ค่อนข้างดีและฮิวตัวเองขึ้นมาฮะยื้อได้นานถ้าได้กากอยการนี้คือแบบโอ้โหปั๊มรอบละสองทองได้เลยอะตรงนี้ฮะได้สองทองอยู่เหมือนกันเนี่ยชนะไปฮะ item ครับไปหยิบเป็นเสื้อฮะทำเป็นกากอยมา combo คู่กับมอร์กูเมล ก็จะปั๊มตังได้นี่คือต้องโดน damage เยอะๆฮะก็เลยต้องวางไว้หน้าสุดเลยกากอยก็เลยเป็นตัวเลือกที่ค่อนข้างดีนะครับอ่ะทำฮะจัดเลยเอามาปั๊มตังต้นเกม แล้วเมื่อกี้ได้เวนมาเนี่ยครับก็จะเป็นห้า Anima Squad และแต่ไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่านะอ่ะลองดูนี่ครับห้า Anima Squad ปุ๊บได้เลือกของเล่นหนึ่งอย่างเป็นอาวุธนั่นแหละที่จะยิง auto ให้แล้วผมเลือกมาทางเวทนี่ครับก็ลองดูวันนี้เดี๋ยวลองไป Anima ตีเวทดู ก็ที่เลือกมาเมื่อกี้จะเป็นการยิงลูกศรเวทไปฮะตกลงพื้นปุ๊บก็เป็นวงฮะทำ damage เป็นเวทต่อเนื่องไปนี่ครับแมวยิงแล้วปุ๊บโอเคฮะ ประมาณนี้เนาะช่วย damage เล็กๆน้อยๆฮะดีที่ว่าเรามี Healing Orb นี่ครับก็ช่วยให้แนวหน้ายืนได้นานและเรียบร้อยฮะชนะไปโอ้ไม่แย่ ยูวิฮะตัวที่สองครับยังไม่สองนะ แปะชิ้นส่วน item ดีกว่าผมจะเก็บชนะต่อเนื่องฮะเป็นห้าที่คือได้กรอต้านเวทขึ้นมาเป็นยี่สิบดีครับแล้วก็ สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นแอป ลองดูครับว่าจะชนะต่อเนื่องได้เท่าไหร่ฮะตรงนี้เจอกับ Exotech นะครับเปิดมาขั้นหนึ่งฮะได้ item ฟรีมันหนึ่งจากผสานของตัวเองเหมือนจะยังไม่ค่อยมี damage อะไรเท่าไหร่นะครับน่าจะเก็บชนะไปได้ฮะแล้ววางวงไปดีโดนหลายตัวนะฮะสำหรับ skill ของอาวุธที่สองของ Anima Squad ฮะอ่ะเรียบร้อยครับชนะไป item เพิ่มเติมนะครับได้เสื้อมาสองตัวได้ถุงมือมาหนึ่งของเวทอ่ะแทบจะทำอะไรไม่ได้เลยเนี่ยกำลังมองอยู่ว่าจะเล่นยูมิหรือจะเล่นซาย่าดีซาย่าดีคือสี่บาทนะยูมิก็คือเล่นตอนนี้เลยนะครับก็เดี๋ยวทำรีเดมก่อนแล้วนะรีเดมมามาช่วยฮิวแล้วก็เดี๋ยวเราปรับเปลี่ยนแนวหน้าแนวหน้าก็จะเป็นบัมเบอร์เวสฮะเอา max เอช พี เอาลดความเสียหายด้วยเนี่ยก็ให้ตัว support ฮะใส่เป็นรีเดมแทนเนี่ยมาช่วยฮิวแทน item ที่เหลืออยู่มันก็จะเหลือเป็นถุงมือกับธนูเนี่ยเท่ากับว่าผมอาจจะต้องเล่นซาย่านะถ้า item อย่างนี้ บ้านนี้ Golden Orc ครับเปิดมาก็มาล้วงยูมิแนวหลังเลยฮะแต่ไปติดเวนซะก่อนฮะเรียบร้อยเก็บเวนไปแล้วก็น่าจะถึงเวลากลับบ้านไปแล้วฮะยูมิเราเลยรอดตัวไปครับส่วนเอเรียแนวหน้าของเราฮะมีคนลุมเยอะมากๆเลยแต่ก็คือฆ่าศัตรูปุ๊บได้คิวขึ้นมาเลยไม่ตายสักทีและชนะไปครับ Augment ที่สองฮะมี Overheal ไม่เอาแล้วมีทอยเต๋าสามลูกครับผมว่าน่าสนใจดีไปลุ้นอะไรดีๆกันหน่อยครับตอนนี้อยากได้ตังค์อยากได้เลเวลอะและในนี้มันมีพวก frying pan ด้วยฮะพวกกระทะอะไรอย่างเงี้ยหรือไม่ก็ Technician Crate ซึ่งแรงมากๆหกแล้วหนึ่งสี่ครับอีกลูกหนึ่ง ไม่รู้ไม่เห็นอะไรเลย <laughs> สองมั้งไม่รู้อะอ่ะแต่ไม่น่าจะของ top ฮะและก็ได้มา item สี่ชิ้นที่เหมือนกันเลยครับและแหมได้ผ้าคลุมซะด้วย ผมไปเวลหกเลยดีกว่านะอ่ะโอเคยิงยาวชนะต่อเนื่องต่อไปครับใส่เป็นแมวแล้วกันฮะช่วย damage กันหน่อย ซึ่งก็มาพร้อมกับที่ทุบเนี่ยสามารถทุบได้ตรงนี้ยังไม่มีอะไรน่าสนใจที่จะทำฮะเต็มที่เราก็ได้เป็น Quicksilver ฮะหรือไม่ก็ Lunar Hurricane ซึ่งไม่น่าจะดีมั้งถ้าไม่มี augment ผมว่าไม่น่าไม่น่าสร้างเลยลูนาอ่ะตรงนี้ฮะแมวซ้ายเราแตกแมวขวายังอยู่ฮะแต่แมวขวาก็ไม่ไหวเหมือนกันฮะเหลือแต่ตัวแนวหน้ากับเซราฟีนของเราก็แตกพ่ายเหมือนกันฮะไหวไม่ไหวยังพอจะมี damage จากนี่ฮะ Anima Squad อยู่และชนะไป เอ็กโคมาฮะมาเปิดเป็น Strategist ได้เลยครับอ่ะแปะไปฮะเดี๋ยวหน้าเราได้มาเป็นความทนทานเพิ่มเติมอีกเล็กน้อยกับข้างหลังก็ได้ amp เลยฮะจริงๆหน้าปั้นแมวนะเพราะว่า Strategist เข้าคู่กับแมวโอ้โห amp น่าจะเยอะมากเลย Anima ก็ให้ amp Strategist ก็ให้ amp เนี่ย บ้านนี้ Exotech ครับมีเป็นตราขึ้นมาด้วยหนึ่งดาวล้วนๆฮะมีเป็นวารัสครับ damage ส่วนมอดเดียวโอ้โหตัวอย่างแน่นถึกเกินเจาะไหวไหมเนี่ยเก็บทางซ้ายไปได้หนึ่งฮะทางขวากาการทับใส่มา Exotech เนี่ยฮะเก็บไปได้เช่นกันไหมเช่นกันไหมเรียบร้อยเหลือแค่มอดครับกับข้างหลังวารัสฮะแต่วารัสก็โดนอาวุธของ Anima Squad ไปเล็กๆน้อยๆฮะไม่แตกสักทีนะครับแล้วฝั่งเราเอแตกพ่ายเรียบร้อยฮะมอดยังไม่จบครับลดฮิวไม่มีนะฮิวขึ้นมายับเลยแล้วชนะไปอยู่ ไอเทมครับไปหยิบเป็นธนูธนูผมไม่เอากุนซูก็ได้ผมไป red buff เลย ได้มาสองตัวฮะเราขึ้นสองดาวครับนี่คือแบบ <laughs> ไม่สองดาวเลยนะทั้งทีมแล้วไปกันที่เลเวลเจ็ดนะครับทำเป็น Vanguard ขั้นหนึ่งฮะ ส่วนไอเทมพัททำเป็น red buff เรียบร้อยเลยครับเดี๋ยวให้ซาย่านะแปะถุงมือไปหนึ่งหาดาบมาเพิ่มอีกหนึ่งก็ทำเป็น ไอ อี ได้ฮะอ่ะตรงนี้ฮะเจอกับไนโตรหุ่นยิงเข้ามาไม่โดนยูมิเท่าไหร่นะครับเรียบร้อยฮะอย่างนี้ชนะไป ไฟล้านครับขึ้นเป็นสองดาวนะฮะมีสองดาวเล่นเนี่ยเขาสักทีส่วนตอนนี้เป็นบาชั่นครับใส่เป็นป๊อปปี้ฮะได้ทั้งทีมเลยครับสำหรับเกาะและต้านเวทแต่ได้ไม่เยอะ บ้านนี้ไซเบอร์บอลครับก็เวก้าสองดาวใส่มาเป็นโชจินเรียบร้อยมียูมิขึ้นมาเป็นสองดาวเช่นกันนะครับแต่ไม่ได้ใส่เทมนะอ่ะไหวไม่ไหวเจาะแนวหน้าเข้าไปอ่ะหมดเรียบร้อยดีครับถึงแนวหลังชนะไป ลีครับขึ้นมาเป็นสองดาวสักทีฮะอ่ะแนวหน้าเราอุ่นใจเหลือแต่ข้างหลังเลยฮะ damage ยังไม่สอง ไอเทมเพิ่มเติมอยากให้ดูฮะว่ามันมีแต่ผ้าคลุมกับเข็มขัดอะไรอยู่เนี่ย ผมไม่มีไอเทมเล่นเลยปะเวลแปดครับ ไปไม่ถูกเลยใจไอเทมแบบนี้อาจจะต้องแบบรวมไอเทมแล้วทุบนะทุบแยกคงจะไม่ดีเนี่ยฮะเซจูนี่ครับทำเป็นบาชั่นได้อยู่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยจัดกันครับสุ่มเลยเซอร์ฟีนสองดาวครับแบรนด์มาสองตัวฮะ แบรนด์สองดาวเอาสองดาวดีดักเล่นซะเลยแล้วกันฮะยังไม่อยากแพ้ฮะยังอยากชนะต่อเนื่องและซาบิล่าเปิดมาเป็นแอมเข้าคู่กับแมวได้เนี่ย ผมปวดหัวกับ item เลยวะ item แบบไม่มีใช้เลยจริงๆ item damage ฮะมีแต่ item tank อย่างเดียวเลยต้องเอา damage จาก Anima Squad ครับถ้าได้เจ็ดก็จะดีฮะได้อาวุธใหม่เพิ่มเติมมาอีกครับอ่ะตรงนี้ฮะเจอกับสายเวทนะครับก็เทคกี้ฮะมีแบรนด์มาแล้วยังพึ่งหนึ่งดาวแนวหน้าก็ชิวาน่าฮะสองดาวค่อนข้างหนาอยู่แต่นี่เราก็สองดาวเช่นกันครับยืนได้นานครับไม่แตกพ่ายสักทีฮะซาวิล่าเข้าไปก็ฆ่าใครไม่ไหวได้ต่อต่อทีเฉยติดกับชิวาน่าค่อนข้างนานครับปีทั้งกันกายกันเวทและก็เจาะได้สักทีและชนะไปครับ augment ที่สามฮะดุบคงไม่เอาตรงกลางได้ดาบมาหนึ่งก็ยังดีเนี่ยยังพอที่จะทำเป็น ไอ อี ได้ฮะอ่ะจัดไปครับ สุ่มหาซาย่านะฮะซาย่าสักตัวก็จะดีและได้มาเป็นโคบุโกะไม่มีอะไรเชื่อมเลยไซเบอร์บอสก็ไม่มีรีเซอร์ก็ไม่มีแต่ลงไปก็ได้ฮะห้าบาทเอาพลังห้าบาทไปสู้ ลีโอน่ามาแล้วฮะขาดแค่ซาย่าอีกแค่ตัวเดียวครับเราจะได้เจ็ด squad Anima Squad บ้านนี้โกลเด้นออกเลยครับมีเลนก้าครับ warp มาแต่ไปตีเวนซะก่อนเนี่ยอ่ะเดี๋ยวเราทำเป็น ไอ อี ไม่ทันและเรียบร้อยหายไปอย่างรวดเร็วเนี่ยเลนก้าเข้ามาล้วงหายเลยจบแล้วมั้งเนี่ยชนะต่อเนื่องแบบคุ้มๆฮะบ้านเขามีแซกแล้วฮะอย่างเร็วเลยเลเวลเจ็ดมาลุ้นกับเดลด้าและแบรนด์ครับที่ไม่ได้ใส่ item ฮะแบรนด์ skill ปึ้มสี่ร้อยกว่าก็พอจะได้อยู่เนี่ยมี Anima Squad ช่วยยิงหน่อยและซามิล่าเข้าไปอ่ะชนะได้อยู่ ลีโอน่าครับมาอีกตัวรอขึ้นสองดาวฮะผมน่าจะต้องทุบ item แล้วครับ item มันค่อนข้างเกลือมากเลยเดี๋ยวทุบกันหน่อยทำเป็นชิ้นใหญ่สองชิ้นแล้วก็เอาชิ้นเล็กไปอีกหนึ่งชิ้นแล้วเราจะทุบกันเนี่ย โอเคครับได้ดาบมาอีกหนึ่งนะฮะ Quicksilver อาจจะเก็บไว้ใช้ก็ได้ผมทำ ไอ อี ได้นะครับทำ ไอ อี ไปก่อน Warmog เอาไว้ใช้ได้ Quicksilver Quicksilver เผื่อไปทุบดีกว่าเดี๋ยวนี้ Quicksilver ไม่ค่อยได้ใช้ฮะถ้าไม่ใช่ตัวแบบว่าไปลงไปล้วงข้างหลังนี่คือไม่ค่อยโดนซีซีถ้าเซตเก่าๆนี่จำเป็นนะเซตนี้แบบน่าจะไม่มีตัว stun แนวหลังอ่ะตรงนี้ฮะเจอกับ Exotech ครับยูมีมี damage มากขึ้นแต่ก็ยังไม่สองดาวเลยฮะเป็นทีมที่หมดหนาๆเจาะเข้าค่อนข้างยากครับซามิล่าเข้าไปก็แตกพ่ายฮะยืนได้ไม่นานและก็ดูเหมือนจะพอสู้ไหวนะครับเก็บหมดไปได้และชนะไปครับ item เพิ่มเติมครับขอเป็นดาบเลยกันฮะทำเป็น Death Blade ได้น่าจะดีกว่า Quicksilver เยอะ ลีโอน่าสองและซาย่ามาเรียบร้อยเลยนะครับโอเคมีคนถือ item และและอาวุธที่สามของ Anima Squad มีทอร์นาโดฮะที่เป็นเวทนะครับทำความใสเรื่อยๆทุกๆหกวิกับทางซ้ายฮะเป็น True Damage นะครับทำ damage ครั้งหนึ่งผมเคยใช้และไอ้ทางซ้ายเนี่ยมันค่อนข้างดีอยู่เดี๋ยววันนี้ลองตีเวทดูนะครับอันนี้ไม่เคยลองใช้เรามาลองดูกันหน่อยฮะเวททั้งหมดเลยฮะอาวุธของ Anima Squad ทำอีเวนต์เช้าเลยกันฮะได้เจาะเกาะกายภาพมานิดหน่อยนะโอเค item เคลียร์เรียบร้อยเหลือ Quicksilver ฮะทุบได้ค่อยไปทุบกันฮะตอนนี้ก็ให้แบรนด์ไปก่อนรอบนี้ฮะเจอกับบาชันครับแนวหน้าค่อนข้างหนาเลยฮะอัพเป็นที่สามมาเป็นบาชันด้วยข้างหลังก็เป็นเวทนะส่วนพายุครับเหมือนจะปล่อยมาเรื่อยๆครับแต่ damage ก็ไม่ได้แบบเวอร์วังเหมือนไอ true damage นะทีเดียวแต่ทำ damage เป็นเปอร์เซ็นต์เลือดฮะอันนี้เป็นพายุทำ damage ทุกๆหกวินาทีแต่เหมือนจะไม่ค่อยแรงเท่าไหร่กับฝั่งนู้นถ้าเป็นบาชันด้วยอ่ะมันก็เลยแบบเจาะไม่เข้านะแพ้ซะแล้ว แต่ก็คุ้มเลยครับเก็บชนะต่อเนื่องสิบสามครั้งฮะสิบสาม stack โคตรคุ้มเลยอะตรงนี้ฮะได้ออร่ามาแล้วนะครับถ้ามีตราดีไปลุ้นสิบได้นะฮะแต่ไม่มีตราอ่ะเดี๋ยวเราถอย item ฮะให้ลิวาน่ามาใส่เป็นตัวแท้งหลักแทน
Oh yeah, come on.
ลีโอน่าอีกหนึ่งฮะเซจูนี่จะสองครับเล่นก็ได้ไม่เล่นก็ได้ฮะตัวห้าบาทไปแล้วไปเล่นตัวห้าบาทก็ได้นะครับแปะเป็นซาวิล่าก็น่าจะดีได้แอมมาด้วยในเลเวลต่อไปนะครับแต่ตอนนี้ฮะมีแบรนด์ออกได้นะแต่เห็นสองดาวก็ใช้ไว้ก่อนนะบ้านนี้โกลเด้นออกฮะแนวหน้าเพียบเลยข้างหลังก็มีแอนดี้ครับได้ตีฟรีหน่อยส่วนพายุฮะเหมือนจะตอดเล็กๆเองเลยครับถ้าทีมเรายืนนานก็โอเคฮะถ้ายืนไม่นานไป true damage น่าจะดีกว่า เมื่อกี้เท่าที่ดูแอนดี้ฮะโดนประมาณร้อยกว่าร้อยหกสิบร้อยเจ็ดสิบฮะผมว่าดูเฉยๆมากเลยมันเจ็ดด้วยไงมันเจ็ด Anima Squad ฮะไป true damage อาจจะดีกว่าได้ทำ damage เป็นเปอร์เซ็นต์เลือดครับได้เป็น true damage เลยฮะแต่ข้อเสียคือมีผลครั้งเดียว item เพิ่มเติมฮะได้ธนูมาครับกับตรงนี้ไม่มีอะไรน่าสนใจฮะยูมิขึ้นสองดาวนะครับและก็เอ็นวิวอีกหนึ่งดูซิว่ามีอะไรน่าทำบ้าง เจาะเกาะกายมีแล้วนะครับเจาะเกาะเวทยังไม่มีมี Quicksilver ทุบได้ทำอะไรดีว่าทุบ Quicksilver ก่อนดีกว่า อ่าโมเรโรโมเรโรก็ไปออร่านะครับเข้าคู่กับ red buff ก็ได้หรือว่าไปทาง Thief's Glove ก็ได้เหมือนกันครับ Thief's Glove ให้กับอิลีไปเน้นแนวหน้า บ้านนี้ Exotech ครับวาลัสสองหมดสองแบบเบิ่มเบิ่มมาเลยเซริก็สองเรียบร้อยแล้วเหมือนกันนะบ้านนู้นผมลงเลเวลฮะเดี๋ยวไปเล่นทีเวลเก้าครับจะได้ลงตัวห้าบาทไปด้วยอย่างซาบิล่ากับหาซาย่าในตอนเวลเก้าช้าหน่อยแต่ก็ตอนนี้ไหวอยู่ชนะไปครับ เวนครับเพิ่งจะได้สองดาวครับมีการเลนมาแล้วฮะการเลนหน้าลงมากเลยเอาไปทำ mod เนี่ย ลงการเลนไปครับเดี๋ยวเราหา mod Anima Squad เนี่ยมีแบรนด์ออกได้ฮะรอซาบิล่าสองดาวกับตอนนี้ซาย่าก็ยังไม่สองการเลนก็นี่ฮะทิฟกบน่าจะดีน่าจะเหมาะโอเคประมาณนี้ฮะสำหรับ item ฮะสุ่มกันหน่อยซาย่าสองเรียบร้อยการเลนมาซาบิล่ามาฮะรอสองทั้งนั้น บ้านนี้บาชั่นครับเจาะเข้าไหมเนี่ยมีเป็นเวกครับยังไม่สองนะอ่ะลองดูกันครับเจาะเข้าไม่เข้าเวกนี้ก็ฮิวได้ครับมีเฮกเทคกันเบสนะครับแต่ยังไม่สองดาวอาจจะฮิวได้ไม่แรงเท่าไหร่นะแล้วตรงนี้ลิโอน่าผมจะแตกฮะลิโอน่าไม่มีฮิวฮะมีแต่ลดความเสียหายและก็แตกพ่ายเรียบร้อยฮะแต่ยังเหลือแนวหน้าอยู่อีกพอสมควรและชนะไปครับ ออร่าตัวที่สองฮะซาย่าอีกหนึ่งครับแบรนด์ก็มาอีกตัวหนึ่งนะผมเอาเซราฟีนออกมาดีกว่าแบรนด์อาจจะไม่เล่นเดี๋ยวได้ขายทิ้งไปซาบิล่าแทนฮะ โอ้สองดาวเลยฮะซาบิล่าค่อยหาไอเทมให้ครับ บ้านนี้โกลเด้นออกเนี่ยครับมีเลนก้าครับเข้ามาลวงฮะแต่ก็ติดการเลนฮะลุมกันตีแบบนี้เลนก้าฆ่าใครไม่ได้ฮะกลับบ้านเก่าไปก่อนมีแซกครับใกล้ตายแยกล่างออกมาพร้อมกับมีไอเทมเพียบเลยแต่ก็เคลียร์ไปได้และชนะไปครับ ไอเทมเพิ่มเติมฮะอยากได้การเลนดีครับไปฮะการเลนสองดาวกันดีกว่า ถึงเวลา mod ของการเลนฮะงั้นผมทำการเลนอาริบ้าสคอตจัดไปเลยแล้วกันฮะต่อไปเดี๋ยวซาบิล่าอาริบ้าสคอตถ้าโผล่ออกมานะอ่ะโคโบโกะฮะมาจะสองดาวครับไว้ทางซ้ายฮะให้กับตัวออโรร่าเนี่ยได้สับเปลี่ยนเดี๋ยวถ้าสองดาวปุ๊บเราก็เก็บไว้ให้แบบโยนเข้าไปช่วยแทงนะ แล้วมีซาบิล่าอีกหนึ่งเนี่ยครับเซเลฟีนน่าจะไม่ใช้ครับผมไปสิบไม่ได้ต้องใช้สองตรา และออโรร่าขึ้นสองดาว
Let's get this over with.
บ้านนี้วาลัสสามดาวเรียบร้อยฮะเอ็กโซเทคมีลาสแตนเดี๋ยวถ้าเราฆ่าได้ก็จบได้เลยเป็นอัคคิเมนเก่าที่วนกลับมาใหม่ฮะลาสแตนค่อนข้างดีเลยฮะเลือดเหลือหนึ่งกันตายได้ทีหนึ่งพร้อมกับมี buff ให้ด้วยแต่ก็สู้ไหวและชนะไปฮะ และตอนนี้ก็เหลือแค่สองทีมสุดท้ายนี่ครับทีมสุดท้ายที่เราเจอจะเป็นบาชั่นฮะค่อนข้างถึกเลยหกบาชั่นครับ แต่เวกที่เป็น damage ยังไม่สองเนี่ยก็น่าจะพอไหวอยู่ในตอนนี้เลเนตันเขาก็มีแล้วฮะยังไม่สองเช่นกันนะครับแต่เลือดเขาก็เยอะฮะมีโอกาสที่จะสองได้อยู่อะรอบนี้ครับยังคงสู้ได้นะฮะห้าบาทเราสองดาวสองตัวค่อนข้างได้เปรียบมากๆเลยน่าเสียดายไม่ได้หยิบ true damage มานะครับเจอบาชั่นแบบนี้เอา damage เวทเจาะเข้าไปก็ไม่ค่อยจะเข้า ห้าบาทมาบ้านเราสามตัวฮะซาบิล่าดีจะสองดาวสองตัวฮะผมว่าจะเก็บตังไปที่เลเวลสิบนะครับยังเหลืออีกตั้งสี่สิบแต้มฮะค่อนข้างยาวนาน ตัวหน้าลงตัวต่อไปก็เลงตันนะครับเลงตันลงไปได้บาชั่นขั้นหนึ่งลงตัวพอดีเป๊ะ แวะสุ่มนิดนึงอยากได้ห้าบาทสองดาวอะโคโบโกะฮะสองดาวเรียบร้อยนะครับผมต้องการให้ออร่าโยนลงไปฮะเป็นห้าบาทสองดาวครับมันน่าจะดีและลีออนน่าฮะอู้มีลุ้นอยู่นะแซกขายทิ้งดีกว่า item เดี๋ยวให้ออร่าเลยกันฮะออร่าก็มีจีเวลกันเล็ต ทุบของแท้งหน่อยดิของแท้งมันเยอะไปหน่อย โอ้ไม่พ้น <laughs> ลองดูครับบ้านนู้นมีเป็นโคบุโกะสองดาวเรียบร้อยแล้วเหมือนกันแล้วก็เปลี่ยนแนวหลังฮะเปิดเป็น Executioner โดยใส่เออร์กอดครับส่วนเลเนกตันฮะก็สองดาวเหมือนกันนะฮะน่ากลัวเลยฮะอย่างงี้ตัวหลักๆสองดาวแทบจะหมดแล้วแนวหน้าเรายืนไม่ไหวเลยครับเหมือนจะแตกได้ฮะสู้ไม่ได้ครับโดนเจาะเร็วไปนิดหนึ่งครับเหลือการเลนฮะการเลนช่วยแทงช่วย damage ได้อยู่และชนะไปอยู่ฮะ mod การเล่นมากันอีกครั้งหนึ่งครับ ซีดีมอนไม่ได้เปิดอะสเลเยอร์ก็ไม่ได้เปิดอะเอาที่เปิดก็จะมีแวนการ์ดอะอ่ะจัดไป แวนการ์ดก็ได้ใส่ให้อิเลียฮะน่าเสียดายไม่มี Anima Squad ครับไม่งั้นให้ซาบิล่าได้ โอเคครับเดี๋ยวลองเก็บตังค์ดูอะไปสิบพันหรือเปล่ายี่สิบห้าแต้มแต่ถ้าเราแพ้รัวๆเนี่ยไปถึงสิบได้นะครับและตอนนี้ก็เริ่มจะแพ้แล้วด้วยถ้าเขามีเวกหรือเออร์กอดสองดาวครับมีโอกาสที่จะแพ้สูงมากๆเลยเนี่ยตรงนี้ยังไม่สองยังพอไหวอยู่ลองดูนี่ครับเลกตันเขาโดนลดฮิวฮะฮิวไม่ค่อยจะขึ้นนี่ครับเก็บไปได้อยู่ปะเก็บได้อยู่อีกนิดนึงนิดนึงเรียบร้อยนะฮะโคบุโกะเราช่วยแทงได้นิดหน่อยฮะอยู่ทางขวามือครับโอเคยังได้อยู่และชนะไป เก็บเงินได้ห้าสิบแล้วผมสุ่มละลายตังเลยกันฮะถ้าชนะรอบนี้ก็จบได้เลยฮะลุ้นๆสี่บาทสามดาวก็ได้ฮะถ้าห้าบาทอาจจะยากไปการเล่นนะอ่ะการเล่นมา โอเคซาบิล่าสองดาวแล้วสองดาวสองตัวและจะสามอะขาดอีกแค่สองตัวเท่านั้น ซาย่ามาเพิ่มอีกหนึ่งฮะอันนี้ยังไม่สองดาวสองตัวเลย เก็บไว้ก่อนการเล่นก็ใกล้จะสองดาวอ๋อออโรล่ามาออโรล่าขาดอีกเพียบเลยครับอาจจะไม่เอาเนี่ยจะเอาโคโบโกะออกก็ตอนนี้ยังไปช่วยแท้งได้อยู่ หรือว่าเอาซาบิล่าลงไปแทนเดียวขายโคโบโกะในรอบหน้าเนี่ยผมว่าน่าจะดีกว่า damage เราเริ่มไม่ค่อยพอฮะแทงมันเยอะไปนิดเอาซาบิล่าไม่มี item ลงไปช่วยก็ได้ฮะค่อยว่ากันในรอบต่อไปครับถ้ายังอยู่นะแล้วตรงนี้ครับเวกยังไม่สองฮะเออกอดยังไม่สองเช่นกันครับแต่เลกตันนี่คือแบบเลือดเหลืออีกตั้งครึ่งหลอดฮะเจาะไม่เข้าเหมือนกันส่วนทางขวาหายเกลี้ยงเลยฮะไม่น่าจะไหวแล้วครับเรียบร้อย ซามิล่าไม่มาครับน่าเสียดาย Anima Squad หยิบมาก็ไปสิบไม่ได้ก็ไม่น่าจะต้องหยิบเนี่ยผมว่าผมเอา Bloodthirst ดีกว่า Bloodthirst มันน่าจะช่วยให้ซามิล่าเอาตัวรอดได้เดี๋ยวถ้าได้สามดาวเลย อ่ะเดี๋ยวเราขายขายใครเนี่ยและพื้นก็แดงซะ <laughs> พื้นแดงแทบจะมองไม่เห็นว่าใครเป็นใครซามิล่าฮะ Bloodthirst ไปนี่ครับจะได้สามหรือเปล่าเลเวลเก้าเองเกรดก็สิบสองเปอร์ฮะแล้วมีออร่ามาอีกหนึ่งตัวครับผมเอาโคโกะขายทิ้งไปใส่ซามิล่าลงไปครับแล้วก็ลีวาน่าตอนนี้สองดาวสองตัวสุ่มกันต่อไม่มีอะไรเพิ่มเติมเลยออร่ากันอีกแล้ว
Field research.
หมดเวลาซาย่าฮะสองดาวสองตัว บ้านดูนะเออกอดกำลังจะสองครับเวกก็ยังไม่สองเนี่ยแล้วเลกตันอยู่ทางขวาฮะไม่ค่อยได้ลดคิวเท่าไหร่มั้งผมยังไม่ได้ย้ายตำแหน่งเลยฮะสุ่มอย่างเดียวเลยอ่ะซามิล่าที่สองลงไปครับช่วยโจมตีฮะตัวหลักมี Bloodthirst ครับหมุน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 เลือดยังไม่เสียเท่าไหร่ตัวที่สองเข้าไปโดนแนวหลังเล็กน้อยครับเก็บไปไม่ได้อะติดเลเล็กตันฮะเลเล็กตันตอนนี้โดนลดคิวแล้วครับจากเลดบัฟเข้าไปฮะเก็บไปได้ฮะจังหวะนี้เก็บไปซิเรียบร้อยนะฮะโอเคซามิล่าหมุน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 ออร่าผมแตกพ่ายฮะแต่ได้ skill ไปก่อนตายแล้วตอนนี้ซามิล่าแทงให้อยู่เรียบร้อยจบแล้ว โอเคฮะอยู่กันกับเจ็ด Anima Squad ครับใช้สองตราในการขึ้นสิบฮะก็คล้ายๆกับเลเวลนะในเซตที่แล้วฮะคิดว่าไม่น่าจะทำยากถ้าเราได้จากอักเบนและในท้ายๆเกมถ้ามีตะหลิวมีอะไรที่แบบว่าช่วยให้สร้างได้ก็อาจจะได้เห็นอาวุธที่สี่ไม่ยากเลยครับส่วนเจ็ดเนี่ยผมว่าเฉยๆถ้าเป็น True Damage อาจจะดีกว่าฮะอย่างน้อยเนี่ยมันเป็น True Damage ไงมันไม่นับเกาะหักเกาะหักต้านเวทอะไรเงี้ย damage ก็จะเข้าเต็มๆฮะแต่เข้าแค่ครั้งเดียวนะครับไว้มีโอกาสเดี๋ยวไปลองดูกายภาพกายภาพแล้ว True Damage มาเล่นกันใหม่นะครับอ่ะวันนี้ฮะจบไว้เพียงเท่านี้ฮะหากคุณชอบฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับและขอบคุณผู้สนับสนุนตามรายชื่อบนหน้าจอนี้เลยขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ